สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เรามาอัปเดต สิทธิของผู้ประกันตนกรณีว่างงานนะคะ ซึ่งเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่ทำงานเป็นลูกจ้างในสถานประกอบการค่ะ เมื่อถูกเลิกจ้างหรือลาออกจากงาน มีสิทธิได้รับประโยชน์ทดแทนนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2565 เมื่อผู้ประกันตนจ่ายเงินสมทบในส่วนของกรณีว่างงานมาแล้วไม่น้อยกว่า 6 เดือน ภายในระยะเวลา 15 เดือนก่อนการว่างงาน หรือถูกเลิกจ้างหรือสิ้นสุดสัญญาจ้าง โดยไม่มีความผิดตามกฎหมาย ก่อนหน้านี้อาจจะเคยได้ยินว่าผู้ประกันตนออกจากงานจะได้รับ 45% 70% ซึ่งเป็นมาตรการช่วยเหลือช่วงภาวะโควิด -19 ค่ะ ซึ่งเป็นช่วงโรคระบาดนะคะ ประกันสังคมเขามี มาตรการช่วยเหลือผู้ประกันตนที่ถูกเลิกจ้างลาออกค่ะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2565 ผู้ประกันตนกรณีถูกเลิกจ้าง ได้รับเงินทดแทนระหว่างการว่างงาน ปีละไม่เกิน 180 วัน ในอัตราร้อยละ 50 ของค่าจ้างเฉลี่ย โดยคำนวณจากฐานเงินสมทบขั้นต่ำเดือนละ 1,650 บาท และฐานเงินสมทบสูงสุดไม่เกิน 15,000 บาท และสำหรับผู้ประกันตนกรณีลาออกหรือสิ้นสุดสัญญาจ้างตามกำหนดระยะเวลา จะได้รับเงินทดแทนระหว่างว่างงาน ปีละไม่เกิน 90 วันในอัตราร้อยละ 30 ของค่าจ้างเฉลี่ย โดยคำนวณจากฐานเงินสมทบขั้นต่ำเดือนละ 1,650 บาทเหมือนกันค่ะ และฐานเงินเดือนสมทบสูงสุดไม่เกิน 15,000 บาท โดยผู้ประกันตนที่ลาออกหรือถูกเลิกจ้าง จะต้องไปขึ้นทะเบียนที่สำนักงานประกันสังคม หรือขึ้นทะเบียนผ่านระบบ eservice.doe.to.th นะคะ ซึ่งเป็นระบบขึ้นทะเบียนออนไลน์สำหรับผู้ประกันตน ในกรณีว่างงานที่ถูกเลิกจ้างหรือลาออก โดยต้องแนบสำเนาบัญชีธนาคาร เข้าไปในระบบด้วยนะคะ เมื่อขึ้นทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนที่สำนักงานประกันสังคม หรือขึ้นทะเบียนออนไลน์ผ่านระบบ e-service นะคะ หน้าที่ต่อไปของผู้ประกันตนกรณีว่างงานก็คือ รายงานตัวตามนัดเดือนละ 1 ครั้ง ซึ่งตรงนี้ประกันสังคมเขาจะจ่ายเงินให้เป็นงวดๆไปค่ะ ตามที่เราทราบกันอยู่นะคะว่าผู้ประกันตนต้องส่งเงินสมทบไม่น้อยกว่า 6 เดือน ภายในระยะเวลาย้อนหลังไป 15 เดือนก่อนการว่างงานค่ะ และสำหรับผู้ประกันตนที่อายุ 55 ปีขึ้นไปนะคะ จะไม่มีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานค่ะ แต่จะไปได้รับสิทธิ์เป็นกรณีชราภาพแทนนะคะ